เมื่อเราตัดผมนะครับรองทรงต่ำ จอนบางมาตรฐานนะ ถ้าเราขึ้นทรงด้วยหวีแล้วมันยังไม่เนียนพอเราแต่ว่าเวลามันมีน้อยมือใหม่นะ แนะนำให้อะไรครับ สวมรองฟันเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไถขึ้นเปิดเครื่อง แล้วก็ตวัดขึ้นไปอย่างนี้ ดึงนิ้วโป้ซ้ายดึงหนังให้ตึงไว้แล้วตวัดขึ้นไปอย่างนี้ เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ตวัดขึ้นไปตรงๆงัดออกแล้วก็เลี้ยวอะไรครับ
เลี้ยวขวา
ทำดิ ไวๆควิกไวๆควิก ดี เอาแบบอย่าไม่ต้องจริงจังมากเดี๋ยวมันจะดึงหัวเขาพอดีพอดี เลี้ยวไหนครับเลี้ยวไปไหนครับ เลี้ยวไปหาอะไรกลางไปหูหนึ่งเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พับหูลงมาใช่ไหมครับ
ครับ
ไถขึ้นไปเลยไหมครับ ทำเลยปฏิบัติ เริ่มใหม่เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ นิ้วโป้ซ้ายอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างดึงหนังให้ตึง นั่นแหละเลี้ยวซ้าย เลี้ยวตรงกลางตวัดขึ้น แล้วก็เลี้ยวขวา พับหู นะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมครับ อัตโนมัติเลยนะครับถึงเวลาทำงานนะ ทำงานให้ต่อเนื่องนะครับอย่าหยุดนะ เหมือนเราไปตัดขนหมาตัดทุกวันทุกวันนะครับ ตัดจนชินนะครับหมาเห่าก็ตัดไปตาม step ของเราเหมือนตัดผมอ่ะใช่ไหมครับ แล้วก็จะตัดไปตาม step ของเราเนี่ยใช่ไหมครับตวัดขึ้นแล้วก็อะไรลงน้ำหนักไปที่มุมปัตเตอร์ด้านไหนครับ
ซ้าย
ด้านซ้ายนะครับยกมุมด้านอะไร
ด้านขวา
ขึ้นใช่ไหมครับเอาไถครับ ดี ดีครับดีครับแล้วข้างล่างก็ตวัดขึ้น ปั๊บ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 ตวัดขึ้น เร็วเร็ว นั่นแหละแล้วก็ยกลงน้ำหนักไปที่มุมเลื่อนด้าน
ขวา
ขวายกมุมด้านซ้ายขึ้นใช่ไหมครับวิ่งตามตีนผมนี่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
วิ่งเลยเอาใหม่ แจ๋วดีนั่นแหละครับแล้วก็อะไร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยว ตวัดขึ้นเลี้ยวซ้ายฟับ แจ๋ว เลี้ยวขวา ยกมุมด้านซ้ายขึ้นใช่ไหมเนี่ย ถ่ายปื๊ดยกมุมด้านซ้ายขึ้นเลี้ยวขวา ตรงๆมืออ่อนมืออ่อน เดี๋ยวต้องให้กลับไปเรียนนาฏศิลป์ใหม่นะเธอเนี่ย นะนี่ช่างเดียวปาจีนนะ กำลังฝึกนะฝึกตัดรองทรงต่ำนะ เก็บรายละเอียดด้วย รองฟันเบอร์หนึ่งนะ โอเคนะ
เนี่ยครับ
เข้าใจนะ ในกรณีที่เราขึ้นทรงด้วยหวีแล้ว มันยังไม่เนียบพอมันยังไม่เนียนพอนะเราก็ใช้ ตัวช่วย คือรองฟันเบอร์หนึ่งนะ ถ้าเราไปใช้รองฟันเบอร์ 0.5 นะ ขอบตรงนี้มันจะจางไปมันจะสั้นเกินตอนที่เรากันขอบไปเนี่ยมันจะเส้นมันจะไม่คมไง เข้าใจนะครับ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทมนะรับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะครับหลักสูตรเร่งด่วนนะ วันนี้ลาไปก่อนครับเบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย